สำหรับท่านที่กำลังมองหาไม้คลุมดินที่มีความสูงไม่มากนัก ใช้ทั้งในการปลูกประดับตกแต่งลงไปในแปลงเพื่อให้สีสันของทั้งใบที่มีความเขียวมันวาว รวมไปถึงเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกตลอดทั้งปี ดอกก็มีสีเหลืองสดใส และด้วยลักษณะเด่นแบบนี้เองครับ จึงใช้เป็นไม้คลุมดิน ที่สามารถจะปลูกเป็นไม้กระถาง รวมไปถึงทำหน้าที่เป็นไม้เด่นไม้เน้นในมุมสวนต่างๆเหล่านั้นด้วย ต้นที่ว่านี้ก็คือ Cuphea Mellow Yellow ในบ้านเราตั้งชื่อเขาว่าหลิวเหลือง หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าหลิวสีดอกเหลือง รวมไปถึงหลิวญี่ปุ่นดอกเหลืองก็มี หากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่มีคุณสมบัติดังนี้ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของหลิวเหลืองกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ เราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักจากชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก่อน โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Cuphea Mellow Yellow โดยชื่อสกุล Cuphea ก็มาจากรากศัพท์คำในภาษากรีกว่า kyphos ในที่นี้หมายถึงโค้งงอ ทั้งนี้ก็มาจากรูปทรงของผล ของต้นไม้ในสกุล Cuphea บางชนิดพันธุ์ที่มีลักษณะโค้งงอหรือโหนกนูนนั่นเอง ชื่อชนิด Mellow Yellow นั้นก็ตั้งขึ้นมาใหม่โดยนักปรับปรุงพันธุ์ที่มีการปรับปรุงพันธุ์จนได้สีเหลืองแบบนี้ ก็ตั้งชื่อจากลักษณะเด่นของสีเหลืองนี่เองว่า Mellow Yellow หากท่านมีพื้นที่สวนขนาดเล็ก แล้วก็ต้องการต้นไม้ที่มีความสูงไม่มากนัก ไปปลูกประดับตกแต่งในฐานะของไม้กระถาง หรืออาจจะมีสวนขนาดใหญ่แล้วต้องการต้นไม้คลุมดินที่สามารถจะนำไปปลูกประดับในมุมสวนต่างๆได้สร้างความแตกต่างระหว่างสีเหลืองกับสีอื่นๆ เจ้า Cuphea Mellow Yellow หรือเจ้าหลิวเหลืองนั้นก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับพื้นที่สวนแห่งนั้นได้ดี อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถจะปล่อยให้เขาจะเจริญเติบโตสูงไปเป็นเมตรได้นะครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าความสูงถ้าพิจารณาจากในแง่ของการนำไปใช้งานนั้น เขาจัดเป็นไม้คลุมดิน ซึ่งจะมีความสูงเต็มที่เลยก็คือประมาณสัก 60 เซนติเมตรแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแผ่กว้างออกไปมากกว่า เราไปดูสันฐานของต้นเขาสักน้อย ถ้าหากเราพิจารณาจากตัวลำต้นของเขา เราจะพบว่าต้นที่มีอายุมากๆแล้วก็จะมีเปลือกผิวเรียบเป็นมัน มีผิวสีน้ำตาลอมแดงเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีการแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะแยะเลย แล้วในส่วนอ่อนของลำต้นนั้นก็คือในส่วนยอดนั้นก็ยังคงมีสีเขียว แล้วก็อาจจะมีขนอ่อนๆขึ้นปกคลุมในส่วนนั้นด้วยสำหรับใบของ Cuphea Mellow Yellow หรือหลิวเหลืองนั้นมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษเลย เริ่มต้นตั้งแต่เขามีเนื้อใบที่มีสีเขียวเป็นมันเลย โดยใบรูปไข่ หรือใบรูปแกมขอบขนานนี้ก็จะมีปลายใบแหลม แล้วก็ฐานใบค่อนข้างมน หรือบางใบน่าอาจจะมีลักษณะฐานเว้า แล้วก็อยู่ขึ้นชิดกับตัวก้านใบมากๆ โดยการเรียงตัวของใบนั้นก็ขึ้นเรียงตรงกันข้ามกัน แล้วก็เวียนกันอยู่บนกิ่ง ลักษณะโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลย ขอบใบโดยส่วนใหญ่แม้จะเรียบ แต่ก็จะมีการจักแหลมๆยืดยาวออกมา แต่ไม่ถึงกับแหลมคมจนสร้างปัญหาให้กับการใช้งานหรือการดูแลรักษาแต่ประการใด ผิวใบด้านหลังก็มีสี drop ลงเล็กน้อย ดอกที่เราเห็นอยู่นี้ถึงแม้ว่าเป็นดอกขนาดเล็ก แต่ก็เป็นดอกเดี่ยวนะครับ ออกบริเวณตามซอกใบใกล้ปลายยอด และก็รวมไปถึงตัวปลายยอดด้วย ลักษณะเด่นของดอกเหล่านี้ก็คือจะมีโคนกลีบดอกที่เชื่อมติดกันเป็นหลอด แล้วก็จะมีปลายกลีบดอกที่ผายออกมาเป็นรูปไข่กลับ ประมาณสัก6กลีบ แต่การเรียงตัวของกลีบนั้นไม่ถึงกับสมมาตรล้อมรอบตัวปลายดอกแต่ประการใดจะมีส่วนที่เว้าหรือไม่มีกลีบดอกอยู่ในส่วนหนึ่งด้วย นอกจากนี้ก็จะมีไส้เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียที่โผล่พ้นขึ้นมาจากตัวดอกด้วยนั่นเอง แล้วสีดอกนั้นก็มีสีเหลืองนวลสดใสตัดไปด้วยกันดีกับผิวใบที่มีสีเขียวเข้มเป็นมัน จึงทำให้ต้นไม้ที่มีทั้งรูปทรงที่โดดเด่นเต็มไปด้วยพุ่มใบ แล้วก็มีดอกที่โดดเด่นด้วยนั่นเอง อย่างไรก็ตามการปลูกเขาลงไป ถ้าหากเราไม่เข้าใจความต้องการแสงของเขา เราจะเห็นดอกน้อยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ อย่างภาพที่ผมได้มีโอกาสถ่ายทำอยู่นี้ ทั้งสองต้นอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่ได้รับแสงแตกต่างกัน ในส่วนต้นที่1นั้นเป็นต้นไม้ที่ปลูกในตำแหน่งที่ได้รับแสงแดดเกือบตลอดทั้งวัน อีกต้นหนึ่งนั้นอยู่ในพื้นที่ที่รับแสงบางส่วนของวันเนื่องจากมีอาคารเข้ามาทับทาบทาในบางช่วงระยะเวลาได้รับแสงแดดน้อยกว่า ทั้งที่ปลูกอยู่ในพื้นที่ที่มีดินปลูกในทำนองเดียวกัน แต่การให้ดอกนั้นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ พื้นที่ได้รับแสงแดดน้อยนั้นก็จะมีปริมาณของดอกน้อยกว่าเยอะมากๆเลย ด้วยเหตุนี้ถ้าหากท่านต้องการนำเจ้าหลิวเหลืองมาปลูกในบ้านเรือนแล้วก็ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งเลยก็คือพยายามให้เขาได้รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลยนะครับสำหรับเรื่องวัสดุปลูกก็ไม่ต้องยุ่งยากแต่ประการใด แนะนำไว้ว่าถ้าเราต้องการจะปลูกก็ขอให้ปรุงดินนั้นมีดินร่วนระบายน้ำดี และนอกจากนี้ตำแหน่งในการปลูกลงไป ถ้าปลูกลงร่วมกับแปลงต้นไม้ต่างๆ ถ้าสามารถจะพูนเนินดินให้สูงกว่าบริเวณโดยรอบประมาณสัก 20-30 เซนติเมตรแบบนี้ก็จะทำให้มั่นใจว่าน้ำไม่ท่วมขังชื้นแฉะ และก็ส่งปัญหาต่อการเจริญเติบโตของหลิวเหลืองนั่นเอง โดยดินปลูกเราก็สามารถจะใช้ดินปลูก1ส่วนผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย หรือถ้าท่านจะปรุงดินให้ร่วนระบายน้ำดีมากกว่านี้ โดยการใช้กาบมะพร้าวสับหรือเปลือกถั่วลิสงแห้งผสมคลุกเคล้าเข้าไปอีก1ส่วนก็จะทำให้ดินนั้นร่วนระบายน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วสูตรดินนี้ก็สามารถจะใช้ทั้งปลูกลงไปในกระถาง แล้วก็ปลูกลงไปในแปลงโดยตรง อย่างไรก็ตามสำหรับการดูแลรักษาเป็นประจำวันนั้นขอให้รดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเช้าๆนะครับสำหรับในช่วงร้อนแล้งแห้งแบบนี้ แนะนำว่าให้รดน้ำอีกสัก1รอบในช่วงบ่ายด้วย ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเลย เพราะว่าไปชดเชยอัตราการคายน้ำที่สูงขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นขึ้น แล้วก็รวมไปถึงรักษาระดับการเจริญเติบโตของเขาให้มีอัตราต่อเนื่องไปนั่นเองนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการให้ปุ๋ยก็สามารถจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้เลยนะครับ โดยใช้แต่เพียงปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆ อย่างเช่นมูลไส้เดือนอย่างนี้เป็นต้น หรือดูแม้กระทั่งกับปุ๋ยหมักแบบนี้ก็สามารถจะใช้ได้เช่นกัน โดยโรยลงไปที่ตัวโคนต้น แล้วสามารถจะใช้ได้บ่อยเลยนะครับ ทุกๆสัปดาห์ก็ได้ ทุกๆ15 วันก็ได้ แบบนี้จะทำให้โครงสร้างของดินดี แล้วก็มีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโต ทั้งกิ่งก้านใบดอกของเขาด้วยนั่นเอง หรือถ้าท่านจะใช้ปุ๋ยละลายช้า สูตรเร่งดอกให้อยู่อย่างสม่ำเสมอก็ไม่ว่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ยละลายช้าสูตร 12 25 6 แบบนี้ก็จะช่วยสนับสนุนการเจริญเติบโตในทุกๆส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสนับสนุนให้เกิดการออกดอกนั่นเอง อย่างไรก็ตาม เจ้าหลิวเหลืองนั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วออกดอกตลอดทั้งปีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เรื่องของโรคและแมลงก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าหลิวเหลืองนั้นเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงพอสมควร แต่หลายท่านที่เลี้ยงแล้วประคบประหงมดีมากๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการเน่า เนื่องจากว่าท่านให้น้ำมากเกินไป แล้วก็รวมไปถึงการปลูกไว้ในตำแหน่งที่มีน้ำท่วมขังชื้นแฉะได้ง่าย แบบนี้ก็จะทำให้เกิดการเข้าโจมตีของเชื้อราหรือแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของรากเน่าโคนเน่าต่างๆ ได้ดี รวมไปถึงอาการใบจุดใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรียด้วยนั่นเอง ถ้าหากในสวนของท่านมีประวัติการเข้าทำลายในลักษณะนี้ แล้วก็มือเย็นแนะนำให้ท่านใช้ชีวภัณฑ์ไตรซาน แล้วก็รวมไปถึงลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่นไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับ โดยชีวภัณฑ์ที่เราผสมแล้วใช้ไม่หมดนั้นก็ราดรดลงไปที่ตัวโคนต้นด้วย แบบนี้ทั้งไตรซานแล้วก็ลามิน่าจะเข้าไปจัดการกับเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช และก็รวมไปถึงแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคเน่าต่างๆของพืชด้วยนั่นเอง ใช้อยู่อย่างเป็นประจำ ถ้าหากไม่มีการระบาดก็ประมาณทุก 15 วันก็ได้นะครับ หรือถ้าในช่วงที่มีการระบาดและมีร่องรอยการเข้าทำลายแล้วก็ใช้ในทุกๆ 5-7 วันแบบนี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราอยู่รอดปลอดภัยจากการเข้าทำลายของเชื้อราและแบคทีเรียนั่นเองสำหรับแมลงก็มีการเข้าทำลายบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมลงปากดูดต่างๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งก็มีโอกาสเข้าทำลายได้ ก็แนะนำให้ใช้บูเวริน แต่ถ้ามีเพลี้ยไฟเข้าทำลายด้วย แนะนำให้ใช้เมทาซานควบคู่กันไปด้วยนะครับ เจ้าเมทาซานก็จะเข้าไปจัดการกับเจ้าเพลี้ยไฟต่างๆเหล่านั้นได้ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องของสารเคมีที่จะเป็นอันตรายและตกค้างในสวนของเรานะครับ เพราะว่าชีวภัณฑ์จากแอปพลายเคมประเทศไทยไม่มีสารเคมีตกค้างให้เราต้องเป็นกังวลสำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง ถ้าหากท่านปลูกเขาเป็นไม้คลุมดิน แล้วก็มีระยะในการแผ่กว้างไปได้พอสมควรประมาณสัก 70-80 เซนติเมตรก็ปล่อยเขาไปเลยนะครับ เพราะเขาสามารถจะแผ่กว้างไปในแนวขนานกับพื้นดินเนี่ยได้ยาวได้กว้างขนาดนั้นเลย แต่ถ้าหากท่านเป็นคนที่ชอบต้นไม้ที่มีฟอร์ม อยากจะตัดเป็นพุ่มกลม ก็ใช้กรรไกรขนาดเล็กในการค่อยๆเล็ม เอายอดบางส่วนออก ก็จะทำให้เกิดการแตกออกไปด้านข้าง แล้วก็ทำให้พุ่มแน่นขึ้นนั่นเอง ถ้าหากประเมิน กับอุปนิสัยและความต้องการปัจจัยในการดูแลนั้น ก็ถือว่าไม่ต้องการปัจจัยที่ยุ่งยากซับซ้อนวิลิศมาหรา เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกสำหรับท่านที่มีพื้นที่ขนาดเล็ก และต้องการไม้คลุมดินที่มีสีเขียวมัน แล้วก็ได้ดอกสีเหลืองสดใสแบบนี้เลยครับ เชิญชวนทุกท่านแล้วก็ป้ายยา ไปหามาปลูกกันนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเอง ก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างเหล่านั้น มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือ ไม่ทิ้งสารเคมีให้ตกค้างไว้ในสวนของเรา ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็ระบบนิเวศที่เรารักในสวนของเราด้วยนั่นเอง หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักต้นไม้และมีต้นไม้อีกหลายต้นที่ท่านยังไม่ได้นำมาปลูก และต้องการหาข้อมูลสนับสนุน เพื่อประเมินว่าต้นไม้ต่างๆ เหล่านั้นเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากประการใด แล้วมีปัจจัยใดบ้างที่จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา ก็ กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทย และก็รวมไปถึง Cuphea Mellow Yellow หรือหลิวเหลืองลาไปแล้วนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ